ก็โอเคกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับน้องโอมเกมมิ่งทีวีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องจากชิลินโดนะครับทุกคน ยาวเฟ้ยเลย เดี๋ยวมานะทุกคน เฮ้ยมาแล้วทุกคน <laughs> กรรไกรคู่ใจ ทุกคนเดี๋ยวมาเจอตอนแกะเก่งเสร็จนะครับ ก็มาเสร็จแล้วนะครับทุกคน อย่างแรก นี่นะทุกคน เป็นกำไลข้อมือหนัง แกะให้ดู ผมประมูลราคากี่บาทเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ description นะ นี่เป็นไงเท่ไหม ทุกคนเดี๋ยวมาเจอตอนใส่เสร็จได้ไหม นี่ไงทุกคนเสร็จละเท่ไหม โอเคมาอย่างต่อไปผมประมูลมา2อันนะเนี่ย ผมประมูลมา2อันให้พ่อใส่ด้วย ตัวนี้ เข็มขัด เข็มขัดอะไรวะ เข็มขัดสุภาพบุรุษ ผมประมูลมากี่บาทเดี๋ยวผมบอกข้างล่างนะนี่สวยปะ สีเขียวๆ เราใส่น่าจะทำอย่างนี้แหละ โอเคช่างมันก่อนทุกคนโอเค อ๋อนี่ทุกคน ต่อไป นี่ แปรงฟองน้ำอเนกประสงค์ แปรงฟองน้ำทำความสะอาดครับทุกคน นี่ เวลาใส่ ก็ใส่ข้างล่างทุกคนเนี่ยสไลด์ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปอะไรดีนี่ฮะ คืออะไรวะ ฟิล์มกันน้ำติดกระจก รถกระจกข้างครับ แกะไงวะ แป๊บนึง นี่ทุกคน นี่มันมาเป็นอย่างนี้ มันให้ข้างเดียวเหรออ๋อสองข้าง มันมากับไอ้นี่น่าจะให้เช็ดกระจกก่อน น่าจะให้เช็ดกระจก ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวแล้วกัน อ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยเอาไว้เกี่ย ใช่ป่าวะ เอาไว้เกี่ยแหละน่าจะเดี๋ยวผมทำรีวิวนะทุกคนนะ โอเคต่อไปอะไรดี สร้อย นี่ สร้อยทุกคนผมประมูลมา3 อันใส่เอง ให้พ่อแล้วก็ ให้ใครช่างมัน นี่ผ้าไมโครไฟเบอร์3 สี เอาไว้เช็ดรถได้ นี่คน นี่สวยเปล่า สันสุดฉาดเหลือเกินเอาไปเช็ดรถมอไซค์เช็ดรถจักรยานเช็ดได้หมด นี่ทุกคน สวยด้วย อันสุดท้ายคือไฮไลท์ทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคนนี่ แล้วก็อันสุดท้าย ที่หนีบขยะทุกคน ที่หนีบขยะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างนะครับนี่ นี่ทุกคน แต่ผมชอบอะที่บ้านผมพังพอดีเลย หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว เย้หมดแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวอีก ของที่ผมจะรีวิวคือ สองอย่างนะโอเคป่ะนี่คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ทุกคน โอเคบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคน